สวัสดีครับ เมื่อในอดีต สมัยตอนที่ผมยังเด็ก ผมเคยเจอเหตุการณ์น่ากลัวอยู่ครั้งหนึ่ง แบบที่เห็นกับตาของตัวเอง ทั้งศพนั้นที่มานอนตายอยู่ในบ้าน รวมทั้งผลกระทบหลังจากนั้น ที่เกิดขึ้นกับพ่อเลี้ยงของผม และแม่แท้ๆของผมเอง ผมขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ ย้อนกลับไปในตอนนั้น สมัยตอนที่ผมยังเด็ก เรียนอยู่ชั้นมัธยมต้น ช่วงประมาณป.5 ป.6 ชีวิตของผมได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คือพ่อกับแม่ของผมเลิกกัน ตัดสินใจเซ็นใบหย่า ก่อนที่แม่จะย้ายมาอยู่กับสามีใหม่ ที่มีศักดิ์เป็นพ่อเลี้ยงของผม เมื่อย้ายมาอยู่ตอนนั้น บ้านของพ่อเลี้ยงเป็นบ้านไม้ต่างจังหวัด อยู่ติดกับถนนใหญ่ ในตัวเมืองในชุมชน มีประตูหน้าบ้านเป็นบานพับ มีขนาดค่อนข้างใหญ่ พับเปิดได้ตลอดทั้งแนว เหมือนที่เห็นตามต่างจังหวัดทั่วๆไป บ้านมีทั้งหมด2ชั้น โดยที่แม่ทำงานข้างนอก ส่วนพ่อเลี้ยงมีอาชีพเปิดร้านขายของ หลังจากที่อยู่ไป ผมก็เห็นว่าแม่กับพ่อเลี้ยงรักกันดี จะมีก็แต่ผมที่ในบางครั้งแอบรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกิน แต่ก็เป็นความจริงที่ว่าพ่อเลี้ยงของผมเป็นคนส่งเงินให้ผมเรียน จนในตอนนั้นเมื่อวันเวลาผ่านไปได้ประมาณ 2-3 ปี ที่ผมเรียนอยู่ชั้นม.2 ก็ปรากฏว่าได้เกิดเรื่องราวบางอย่างขึ้น โดยที่ผมกับพ่อเลี้ยงได้เห็นสิ่งเหล่านั้นพร้อมๆกัน ในวันนั้นเป็นวันที่ผมไม่ได้ไปโรงเรียน แล้วก็นั่งอยู่ที่บ้านกำลังช่วยพ่อเลี้ยงขายของ แต่แล้วก็ปรากฏว่าอยู่ๆผมได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งเร่งเครื่องเสียงดังกำลังขับลงสะพานมาจากหน้าวัดในชุมชน และเพียงเท่านั้นแหละครับ ผมเห็นกับตาเลยครับว่ามีรถกระบะคันหนึ่งขับพุ่งออกมาจากซอย จนทำให้มอเตอร์ไซคันนั้นพุ่งชนฝากระโปรงเข้าอย่างจัง ก่อนที่คนขับมอเตอร์ไซค์คนนั้นจะลอยข้ามรถกระบะมา แล้วก็มาชนเข้ากับประตูบ้าน จนกระเด็นเข้ามาในบ้านพ่อเลี้ยงของผม จากสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ผมตกใจมากเลยครับ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ผมได้ยินเสียงดังสนั่น ตัวของผู้ชายคนนั้นกระแทกกับประตูบ้านเสียงดัง จนบ้านสะเทือนไปทั้งหลัง กระดูกของเขาน่าจะหัก มีเลือดออกมาจากปาก แขนขาบิดไปคนละทิศละทาง โดยที่ตาไม่หลับ แต่ก็แน่นิ่ง เหมือนกับเสียชีวิตในทันที เฮ้ย น้า อย่าเพิ่งหลับ น้า หลับแล้วเดี๋ยวไม่ตื่น แต่เมื่อเห็นแบบนั้น ผมก็อดไม่ได้ แม้จะตกใจกลัวแต่ก็พยายามเรียกเพื่อจะปลุกให้เขาตื่นแต่เพียงเท่านั้นเลยครับในเวลาไม่กี่วินาที ผมก็กลับเห็นว่าพ่อเลี้ยงที่ยืนอยู่ในบ้าน ก็รีบวิ่งออกมาแต่สิ่งที่เขาทำ ทันทีที่เขาเห็นผู้ชายคนนั้น น่าจะเสียชีวิตไปแล้ว สิ่งที่พ่อเลี้ยงทำก็คือพ่อเลี้ยงเอามือเกาะบานประตูแล้วก็เอาเท้าของตัวเองเขี่ยร่างของผู้ชายคนนั้นออกไป โดยที่บอกให้ผมช่วยจับแต่ผมก็ยอมรับเลยครับแม้ว่าผมจะกลัวพ่อเลี้ยงแต่ผมไม่กล้าทำแบบนั้นจริงๆ จนเวลาผ่านไปไม่กี่นาที สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า พ่อเลี้ยงของผมทั้งเอาเท้าเขี่ย ทั้งดึงร่าง ของผู้ชายคนนั้นออกไปได้สำเร็จ โดยที่ออกไปนอนอยู่หน้าบ้านบริเวณข้างถนนก่อนที่ชาวบ้านจะมามุงดูกันแล้วก็โทรเรียกรถกู้ภัยมา ในวันนั้น ทุกอย่างสะเทือนใจมากเลยครับ ผมเห็นคนตายต่อหน้าต่อตาห่างจากผมเพียงไม่กี่เซน รวมทั้งยังเห็นพ่อเลี้ยง ลากศพคนตายคนนั้น รวมทั้งใช้เท้าเขี่ยศพของผู้ชายคนนั้นออกไป เอก เอ็งอย่าบอกแม่เอ็งแล้วกัน ว่าพ่อเขี่ยศพออกไปแบบนั้น เดี๋ยวแม่เอ็งจะไม่สบายใจ ยิ่งเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่ แต่ที่พ่อทำ เพราะกลัวจะขายของไม่ได้ แล้วก็ไม่อยากให้มีใคร มาตายในบ้านของเรา หลังจากเหตุการณ์นั้น เมื่อรถกู้ภัยมาเก็บศพไปพ่อเลี้ยงได้พูดกับผมว่าให้เก็บเป็นความลับ อย่าให้แม่รู้ว่า มีศพกระเด็นเข้ามาในบ้านอย่างเด็ดขาด รวมทั้งพ่อเลี้ยงเอง ในขณะที่กำลังพูดอยู่ ก็เอาสายยางมาฉีดล้างเลือด ทำให้เหมือนกับว่า อุบัติเหตุเกิดขึ้นข้างนอกไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบ้านของเรา ในตอนนั้น ผมก็ทำตามที่พ่อเลี้ยงบอก โดยไม่คิดอะไร แต่หลังจากที่เวลาผ่านไป มันก็มีวันหนึ่ง ที่ผมรู้สึกว่าผมเห็นอะไรแปลกๆเกิดขึ้นในบ้านของพ่อเลี้ยง สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ผมเห็นพ่อเลี้ยงที่นั่งขายของอยู่ ที่กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ ได้มีอาการตาเหลือก เงยหน้ามองขึ้นไปด้านบน และสิ่งที่เกิดขึ้นครับเมื่อผมมองตามขึ้นไป ผมก็เห็นว่า บริเวณไม้ด้านบน ที่เป็นฝ้าเพดาน ได้มีรอยเลือดเปื้อนอยู่มากมายโดยที่ผมกับพ่อเลี้ยง ไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน เมื่อเห็นแบบนั้น ผมก็ตกใจ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับพ่อเลี้ยงคือ เหมือนกับว่าแกช็อกนั่งน้ำลายฟูมปากตาเหลือกแล้วก็แหงนมองอยู่แบบนั้น วันนั้นผมเลยพยายามปลุก และเมื่อพ่อเลี้ยงตื่นขึ้นมา แกก็บอกว่าไม่มีอะไร อย่าเพิ่งไปบอกแม่ เดี๋ยววันไหนที่แม่ไม่อยู่บ้าน เดี๋ยวเราค่อยหาน้ำมาล้างกัน จนหลังจากนั้นอีกไม่กี่วัน ที่แม่ของผมออกไปทำงาน ผมกับพ่อเลี้ยงเลยเอาน้ำยาใส่ถังน้ำมา แล้วก็ปีนเก้าอี้ขึ้นไปด้านบน เอาผ้าคีริ้วขึ้นไปเช็ด แต่ก็ปรากฏว่า ด้วยความที่รอยเลือดเหล่านั้น มันติดอยู่มาหลายวัน มันก็เลยกลายเป็นว่า เลือดน่าจะซึมเข้าไปในเนื้อไม้ และไม่ว่าเช็ดอย่างไร มันก็เช็ดไม่ออก หลังจากวันนั้นพ่อเลี้ยงเลยช่างมัน จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรทราบไหมครับ ในขณะที่ผมซักผ้าอยู่หลังบ้าน ผมได้ยินเสียงลูกค้าที่มาซื้อของกับพ่อเลี้ยง ได้ตะโกนกรีดร้องขึ้นมา และทันทีที่ผมออกไป ผมก็กลับเห็นว่า ผมเห็นพ่อเลี้ยงที่ยืนอยู่ในท่าปกติกำลังค่อยๆเอียงตัวลง เหมือนกับจะเอามือซ้ายไปแตะที่พื้น หันหน้าไปทางขวา แล้วก็เงยหน้ามองขึ้นไปด้านบน โดยที่ช่วงขาไปจนถึงช่วงเอว กลับยังยืนเหยียดตรง ยังยืนอยู่ที่เดิม ผมตกใจมากเลยครับ เลยตะโกนถามว่าเป็นอะไร ก่อนจะรีบยกเก้าอี้มาให้นั่ง โดยที่ลูกค้าคนนั้นก็ช่วยผมจับพ่อเลี้ยงให้นั่งลง พ่อ พ่อ พ่อเป็นอะไร ไม่สบายหรือเปล่า เจ็บหลังตรงไหนหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอก แค่ปวดหลังนิดหน่อย เอ็งรีบไปขายของไป แล้วหลังจากวันนั้น ผมได้เห็นว่าพ่อเลี้ยงมีอาการปวดหลังตลอด ยืนก็ยืนไม่ได้นาน นั่งก็นั่งได้ไม่กี่นาที แม้กระทั่งลงไปนอนบนที่นอน ก็จะมีอาการปวด ร้องโอดโอย เหมือนกับคนเป็นกระดูกทับเส้นประสาท ในตอนนั้น ผมกับแม่เลยบอกให้พ่อเลี้ยงไปหาหมอ แต่ด้วยความที่แกเป็นคนดื้อ แกเลยไม่ยอมไป แล้วก็ใช้ให้แม่ของผมไปซื้อยาแก้ปวดที่ร้านขายยา เอามาให้แกกิน แต่หลังจากที่ซื้อยามาในวันนั้น ซึ่งขวดยาระบุเอาไว้ว่า ให้กินเฉพาะเวลาที่ปวด หรือทุกๆ6ชั่วโมง แต่หลังจากที่ผมมาแอบดู ผมก็กลับพบว่าในเวลาเพียงแค่ 3-4 วัน พ่อเลี้ยงกลับกินยาจนหมดขวด เหมือนกับว่าแกปวดมาก จนแทบจะทนไม่ไหวแล้ว เมื่อเห็นแบบนั้น ผมเลยกะว่าจะไม่สนใจแล้ว จะให้แม่โทรเรียกรถพยาบาล ให้มาพาพ่อเลี้ยงไปหาหมอ แต่ก็ปรากฏว่าในวันนั้นเองครับ ผมกลับเห็นว่าแม่มีอาการตัวเอียงเช่นกัน โดยที่แม่นั่งอยู่บนเก้าอี้ อยู่ที่หน้าร้านขายของ เอียงตัวเอามือไปแตะพื้น หันหน้าไปทางขวา แล้วก็เงยหน้ามองขึ้นไปด้านบน สิ่งที่ผมเห็นเป็นภาพที่น่าขนลุกมาก เหมือนกับแม่ไม่มีสติ ไม่ว่าผมจะเรียก หรือจะเขย่าตัว แม่ก็ไม่สนใจทั้งนั้น รวมทั้งแลบลิ้นออกมา เลียที่ริมฝีปากตัวเอง ในวันนั้น ผมเลยต้องพยายามลากแม่เข้ามานอน หาผ้าชุบน้ำอุ่นมาเช็ดตัว เพื่อให้อาการเกร็งของแม่คลายลง แล้วก็นอนหลับได้ตามปกติ ผมไม่รู้เลยครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อและแม่ของผม จนหลังจากวันนั้น ผมเลยพยายามหาโอกาส เข้าไปคุยกับพ่อเลี้ยงอีกที โดยที่ถามตรงๆเลยว่า มันเกิดอะไรขึ้น มันเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ เกี่ยวกับคนที่เข้ามาตาย เกี่ยวกับรอยเลือดที่เลอะอยู่ด้านบนหลังคาหรือไม่ แต่สิ่งที่พ่อเลี้ยงบอก เขาบอกว่าไม่ใช่ครับ เขาไม่เคยเห็นผีเลย ไม่ได้รู้สึกแปลก หรือมีสิ่งน่ากลัว เข้ามาอยู่ในบ้านของเขาทั้งนั้น หลังจากวันนั้น ผมเลยพยายามบอกให้แม่ไปหาหมอ ไปตรวจเช็คดูว่าเป็นอะไร ทำไมถึงเป็นกันทั้งสองคน แต่สิ่งที่แม่ถามครับ แม่ได้ถามกับผมว่า แม่เป็นอะไร ทำไมแม่ถึงต้องไปหาหมอ ผมงงเลยครับ สรุปว่าวันนั้น จากสิ่งที่ผมเห็น แล้วลากแม่เข้าไปนอน รวมถึงเช็ดตัวอยู่นานสองนาน แต่แม่กลับไม่รู้ตัวเลย ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น ผมก็ยังพยายามลบเล้า บอกให้แม่ไปตรวจร่างกาย จนกระทั่งแม่ยอมไป แต่ก็ปรากฏว่า นอกจากโรคความดัน ที่เป็นโรคประจำตัว ทุกอย่างในตัวแม่ปกติ ไม่มีอาการกระดูกทับเส้น หรือหลังมีปัญหาอะไรทั้งนั้น จนหลังจากที่กลับบ้านมา หลังจากนั้นอีกไม่กี่วัน แม่ก็กลับมีอาการคล้ายๆกับพ่อเลี้ยง คือปวดหลังตลอด ยืนแทบไม่ไหว นั่งก็นั่งได้ไม่กี่นาที ต้องลงไปนอนอยู่บนที่นอนตลอด แล้วก็ร้องโอดโอย พยายามงอหลังตัวเอง ด้วยท่าทางที่น่าขนลุก ในวันนั้น ผมเลยโทรตามพ่อแท้ๆของผมมา เพื่อจะให้พาแม่ไปหาหมอ แต่หลังจากที่ขึ้นรถไป อาการของแม่ก็กลับปกติ จนกระทั่งไปถึงโรงพยาบาล หมอก็ตรวจหลายๆอย่าง รวมทั้งรอคิวเอ็กซเรย์อยู่ครึ่งวัน แต่ก็ปรากฏว่า หมอบอกว่าคนไข้ปกติ มีแค่อาการฟกช้ำ จากการงอหลังก็เท่านั้น เดี๋ยวหมอจะออกใบส่งตัวไปจิตเวชให้นะครับ หมอคิดว่าคนไข้น่าจะคิดไปเอง เพราะเห็นมาตั้ง2 รอบแล้ว ไม่แน่ใจว่าสภาพแวดล้อมเป็นยังไง ทำให้คนไข้มีพฤติกรรมแบบนั้น เดี๋ยวไปให้จิตแพทย์ลองวินิจฉัยดูอีกที แต่อาจจะต้องรอ2 อาทิตย์ เพราะว่าตอนนี้คิวยาวไปจนถึงสิ้นเดือน หลังจากที่แม่ไปตรวจร่างกาย ในวันนั้น ผมได้ยินหมอพูดแบบนั้นกับพ่อ ผมเลยตัดสินใจเลยครับ เล่าเรื่องทุกอย่างให้พ่อฟัง ว่าก่อนหน้านั้น มันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง มีคนเข้ามาตายในบ้านอย่างไร รวมถึงพ่อเลี้ยงทำอะไร แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือว่า แม่กับพ่อเลี้ยง มีอาการเช่นเดียวกัน ทำให้ในวันนั้น พ่อแท้ๆของผมเอง ไม่พาแม่กลับไปบ้านของพ่อเลี้ยงแต่พากลับมานอนบ้านของตัวเอง ก่อนจะช่วยวานให้ผม กลับไปเอาของใช้ของแม่ เพราะพ่อเกรงใจ ไม่อยากเข้าไปที่บ้านของพ่อเลี้ยง ในเย็นวันนั้น ผมกลับไปที่บ้านเพื่อไปเอาของใช้ของแม่แต่ก็อดไม่ได้ครับในวันนั้น ผมเลยเปิดเข้าไปหาพ่อเลี้ยง และคุณผู้ฟังครับ ในขณะที่ผมเปิดเข้าไป ไม่ทันได้เตรียมใจ ผมก็กลับเห็นว่า พ่อเลี้ยงนอนอยู่บนเตียง โดยที่นอนหงายแต่พับเอวไปด้านข้าง จนตัวหักแทบจะเป็นวงกลม พร้อมกับหันศีรษะ ออกมาหน้าประตู แล้วก็มองมาที่ผม ในวินาทีนั้น ผมแทบช็อกเลยครับ มันเป็นภาพที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ใครสักคน จะพับเอวไปด้านข้าง จนแทบที่ปลายเท้า จะขึ้นไปที่หัวแบบนั้น ผมเลยจัดการเลยครับ โดยความรู้สึกตอนนั้น ผมได้แต่คิดว่า น่าจะมีอะไรแปลกๆอยู่ในบ้านหลังนี้ ผมกลับหลังหัน วางของที่ถืออยู่ทั้งหมดเอามือยันไปที่ขอบประตู แล้วก็ก้มมองลอดวางขาทันที และสิ่งที่เห็นครับ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง กับสิ่งที่ผมเห็นมา ซึ่งสิ่งที่ผมเห็น ผมได้เห็นว่า มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ชายคนที่เคยเกิดอุบัติเหตุ กำลังยืนอยู่บนเตียง โดยที่ก้มลงมา ก่อนจะเอามือกับขา ดัดตัวของพ่อเลี้ยงอยู่แบบนั้น ใช่แล้วครับคุณผู้ฟังฟังไม่ผิดผมเห็นคนคนหนึ่งจริงๆกำลังดัดตัวพ่อเลี้ยงให้ผิดรูปผิดร่าง นอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด ทนทุกข์ทรมานอยู่แบบนั้น และสิ่งที่ผมได้ยินหลังจากนั้น หลังจากที่ลุกขึ้นมา ก็คือว่า ผมได้ยินพ่อเลี้ยงพูดแต่ไม่ใช่เสียงของพ่อเลี้ยง โดยที่พูดขึ้นมาว่า มึงอยากเป็นเหมือนกูไหม ถ้าไม่อยากเป็น ให้พ่อมึงมาขอโทษกู แล้วถ้าไม่อยากให้แม่มึงตาย ให้พวกมึงทำพิธี เชิญกูมาอยู่ที่นี่ แล้วให้ยกบ้านหลังนี้ ให้เป็นบ้านของกู ในคืนนั้น ผมร้องไห้เลยครับ ผมรู้สึกกลัวมาก เกินกว่าที่เด็กคนหนึ่งจะรับได้ ก่อนจะโบกรถมอเตอร์ไซค์ กลับไปหาพ่อที่บ้านอีกหลังหนึ่ง เมื่อกลับมาในคืนนั้น ผมเลยเล่าสิ่งที่เจอให้พ่อฟัง รวมทั้งแม่ก็ช็อกมาก เมื่อได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นเลยกลายเป็นว่า พ่อกับแม่ไปหาร่างทรง ให้ช่วยทำพิธีขอขมา ก่อนจะตัดสินใจว่า ให้ร่างทรงเชิญวิญญาณ ของผีเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้น หลังจากทำพิธีเหล่านั้น แม่เลยกลับมาอยู่กับพ่อแท้ๆของผม ส่วนพ่อเลี้ยง กลายเป็นคนพิการ ต้องใส่เฝือกที่หลัง แล้วก็ต้องนั่งรถเข็นตลอด จนต้องถูกส่งกลับไปอยู่กับญาติที่จังหวัดทางภาคใต้ แล้วก็ไม่เคยได้เจอกันอีก จากเรื่องทั้งหมดมันเป็นเรื่องสยองขวัญ ที่สะเทือนใจของผมมาก ซึ่งผมคิดว่า ทั้งหมดทั้งมวล น่าจะมาจากการที่พ่อเลี้ยงเอาเท้าเขี่ยผู้ชายคนนั้น ที่ประสบอุบัติเหตุ กระเด็นมาชนกับประตู จนลอยเข้ามาในบ้าน ให้ออกจากบ้านไป แล้วก็เป็นความจริงที่ว่า ร่างของผู้ชายคนนั้น ตอนที่ผมเห็น เขาก็ตัวหักอยู่ในสภาพหลังงอ ไม่ต่างจากพ่อเลี้ยง จนกระทั่งในปัจจุบัน แม้จะผ่านมาแล้วเป็น10 ปี แต่บ้านหลังนั้น ก็ยังมีผ้าสามสี มีธูปเทียน มีพวงมาลัยแขวนอยู่หน้าบ้าน ซึ่งถ้าหากว่าใครเคยผ่านไป แล้วมาฟังเรื่องที่ผมเล่า ก็จะต้องรู้อย่างแน่นอน